เวลาที่คนถามว่าอะไรที่ตรงข้ามกับ narcissism นะคะ นิดาก็มีหลาย ๆคำตอบในใจ แต่นิดาคิดว่าคำตอบที่ถูกที่สุดน่าจะเป็นคำตอบที่ว่า authentic นะคะหรือว่า authentic self หรือว่า true self ของเรานะมันก็คือตัวตนที่เป็นเนื้อแท้ของเรา ในขณะที่ narcissism มันคือตัวตนที่เป็นตัวตนปลอม false self ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะจากวัยเด็กเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้ เพื่อที่คนที่เป็น narcissist จะเอาตัวรอดในโลกใบนี้ให้ได้ เขาก็ ทอดทิ้งตัวตนที่แท้จริงของเขาไป แล้วสร้างตัวตนปลอมที่เป็นเปลือกนอกที่เป็น false self ขึ้นมานะคะอ่ะนี่คือเหตุผลที่นาคิดว่าทำไม authentic self authenticity ถึงได้ตรงข้ามกับ narcissism นะคะ และในขณะเดียวกันจะบอกว่าการเป็นคนที่ self esteem สูงจะตรงข้ามกับ narcissism ไหมก็ด้วยค่ะนะคะ ซึ่งบางครั้งนะก็จะอธิบายในแง่มุมนี้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็น narcissist ก็คือคนที่เกลียดตัวเอง เราเรียกว่า self loathing นะคะซึ่งมันคือการที่เขาเกลียดตัวเอง เขา reject ตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่เป็นที่รัก ในขณะที่คนที่มี self esteem ที่สูงคือคนที่รักตัวเอง เชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าและคู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะ ทีนี้หลายคนก็จะสับสนเพราะว่ารู้สึกว่าอ้าวแต่ narcissist ก็ดูเป็นคนที่เหมือนแบบพูดถึงตัวเองในทางที่ดี ดูมีการ อวดหรือว่าดูแบบวางตัวเองไว้สูงกว่าคนทั่วปกติทั่วไป คือทำตัวเหมือน special หรือว่าเป็นคนที่พิเศษเหนือมนุษย์คนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอันนั้นมันคือ การแสดงที่เขาแสดงไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ มันเหมือนกับกึ่งกึ่งค่ะ กึ่งกึ่งระหว่างรู้ตัวกับไม่รู้ตัวนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าทั้งหมดนี้คือเขาหลอกตัวเองไปทั้งหมด ว่าเขาอยู่เหนือกว่ามนุษย์คนอื่น เขาดีกว่ามนุษย์คนอื่นหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะถ้ามันมีหลักฐานที่แบบหลักฐานที่ทำให้มองเห็น เช่น ฉันประสบความสำเร็จในการทำงาน ฉันมีแบบฐานะดี รถที่ฉันขับมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ บ้านฉันดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะแฟนของฉันแบบดีแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลักฐานทางโลกใช้คำว่าเป็นหลักฐานทางโลกนะคะ ที่เป็นวัตถุที่เป็นคนที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันกลับมา confirm ให้เขาคิดว่าเขาดีเหนือกว่าคนอื่นนะคะแต่ความจริงอะในระดับลึกที่เขาไม่รู้ตัว ก็คือจริงๆเขาไม่ชอบตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และถ้าคนในโลกใบนี้ได้รู้จักตัวตนจริง ๆ ที่แท้จริงของเขา คนทั้งโลกก็จะต้อง reject เขาและก็เกลียดเขาแล้วก็ไม่ยอมรับเขา และเขาก็จะอยู่รอดไม่ได้ในโลกใบนี้ ดังนั้นเขาก็เลยยึดติดอยู่กับ false self ที่เป็นตัวตนที่ปลอมของเขานะคะที่เขาก็เลยโฟกัสกับการพัฒนาเปลือกนอกให้เปลือกมีเปลือกนอกที่สวยงามนะคะ เพราะว่าข้างในอ่ะมันไม่มีอะไรไงฮะเขาก็เลยต้องไป เหมือนกับว่าเอาการยอมรับจากภายนอกอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าบางคนอะรู้ตัวมี self awareness ขึ้นมามากหน่อยก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว เขามีความรู้สึกเกลียดตัวเองหรือไม่ชอบตัวเองหรือว่า ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วแบบมีความคิดว่าคนอื่นจะมองเรายังไงถ้าเขารู้ว่าเราไม่ดีพอแล้วก็โดยเฉพาะถ้าหลักฐานที่เป็นเปลือกนอกมันไม่ค่อยมีให้เห็นด้วยเนี่ยนะคะเขาก็จะยิ่งรู้สึกแบบ เหมือนกับเข้าถึงความรู้สึกที่ว่าเราไม่ดีพอหรือว่าเราเกลียดตัวเองได้นึกออกไหมคะคือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ชีวิตด้วยที่จะทำให้เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าเขา self loathing อยู่ก็คือเกลียดตัวเองไม่ชอบตัวเองนะคะ แต่ความจริงแล้ว narcissist ทุกคนก็คือไม่ชอบตัวเองแล้วพยายามปิดบังตัวตนแท้จริงของตัวเอง ไม่ให้โลกรู้เพราะว่าเขาคิดมาตั้งแต่เด็กๆว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยถ้าคนได้รู้เนี่ยจะไม่มีใครยอมรับ แล้ว narcissist ก็เลยกลัวการเป็นคนธรรมดา ทั่วไป นะคะเขาเกิดความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมา ว่า เขาจะต้องเป็นคนที่พิเศษต้องเป็นยูนิคอร์นต้องเป็นคนที่ special พิเศษเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นธรรมดาทั่วไปเขาถึงจะเป็นที่รักเขาถึงจะเป็นที่ยอมรับและเขาถึงจะอยู่รอดในโลกใบนี้ได้นะคะ เราลองนึกย้อนกลับไปถ้าเราเทียบกับเรื่องของ ขั้นในการพัฒนา ของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะซึ่งเราเคยโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วเคยทำ EP นึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะคือ8ขั้นของพัฒนาการมนุษย์เนี่ยนะคะ ในช่วง0ถึง 1.5 ปี18 เดือนเนี่ยนะคะมันคือช่วงที่คนเราจะเรียนรู้ว่าเราไว้ใจหรือไม่ไว้ใจโลกใบนี้นะคะในเคสของ narcissist ก็คือเขาได้เรียนรู้ว่าเขาไว้ใจโลกใบนี้ไม่ได้โลกใบนี้ไม่ปลอดภัยนะคะในช่วงของ1ขวบครึ่งถึง3ขวบเนี่ยมันคือช่วงที่ ถ้าเราสอบผ่าน เราจะ เชื่อว่าเรามีอิสระในการเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตของเราแบบ ในความเป็นเด็กมันไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่าเราฟอร์มความเชื่อความคิดนี้ขึ้นมา จาก การเล่นอย่างเงี้ยนึกออกไหมการเลือกทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยถ้าเราทำอะไรบางอย่างไปแล้วเราถูกตำหนิถูกว่าเราจะสอบไม่ผ่านขั้นนี้แล้วแทนที่เราจะเชื่อว่าเรามีอิสระที่จะเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ยแล้วแบบมันมี feedback ที่ดีกลับมาเราก็จะรู้สึกเดาตัวเองก็คือไม่แน่ใจรู้สึกลังเลสงสัยในตัวเองแล้วก็เกิด shame คือการรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอรู้สึกด้อยค่านะคะ ซึ่ง ถ้าเราดูนะคะแค่นี้ตั้งแต่เกิดจนถึง3ขวบนะคะ สมมุติว่าเขาคิดจะทำอะไรบางอย่างเขาถูกตี ถูกตำหนิต่อว่านะคะหรือแม้กระทั่งถูกชื่นชมเปลือกนอกสมมุติเกิดมาเป็นเด็กที่หน้าตาดีมากเลยแล้วถูกพ่อแม่ชมตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ขวบ2ขวบ3ขวบว่าสวยจังเลยหล่อจังเลยสวยจังเลยหล่อจังเลย เด็กคนนั้นก็จะพัฒนาความเชื่อขึ้นมาว่าฉันจะเป็นที่รักต่อเมื่อฉันหน้าตาดีเท่านั้น ฉันจะเป็นที่รักต่อเมื่อฉัน special เท่านั้นมันคือความรักที่มีเงื่อนไข conditional love นะคะ เด็กคนนั้นสร้างความคิดความเชื่อขึ้นมาว่าฉันจะต้อง special เท่านั้น เปลือกนอกฉันต้องสวยงามเท่านั้น ฉันถึงจะเป็นที่รัก และเมื่อเขาเกิดความเชื่อนั้นใน moment นั้น เขาจะใช้ชีวิตเติบโตมาเรื่อยๆ โดยการโฟกัสพลังงานไปที่การสร้างเปลือกนอก นึกภาพออกยังคะว่าอ่ะถูกสร้างขึ้นมาได้ไง narcissist นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ในระหว่าง3ขวบไปจนถึงเติบโตมาเด็กก็จะใช้วิธีการอะไรแตกต่างกันไปเนี่ยนะตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยจะมี2ทาง คือทางแรกคือ conform พยายามทำตัวให้เข้ากลมกลืนไปกับคนทั่วไป กับอันที่2คือเป็นเส้นทางของการเป็นคน anti social ก็คือต่อต้านสังคมนะคะ คนอื่นทำอะไรไม่ทำตามแหกกฎ ต่อต้านไม่เข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ทำตามที่คนอื่นทำนะคะ มีการปฏิวัติต่อต้านอะไรต่างๆนานา แล้วเขาก็จะพยายามจะเรียนรู้ว่าวิธีการไหนนี่มันจะทำให้เขาอะ อยู่รอดปลอดภัย วิธีไหนที่จะทำให้พ่อแม่ชื่นชมและรักเราให้คนรอบตัวยอมรับเรานะคะเขาก็จะใช้วิธีการสองอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมานะคะ ในขั้นตอนของการค่อยๆพัฒนาเปลือกนอกอันนี้ไปเรื่อยๆของเขาเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าถ้าฉันพัฒนาเปลือกนอก ฉันจะเป็นคนที่พิเศษแล้วคนก็จะยอมรับฉัน ฉันก็จะอยู่ในโลกใบนี้ได้นะคะ เขาก็จะค่อยๆทอดทิ้งตัวตนที่แท้จริงของเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลงอยู่กับไอ้ภาพเปลือกนอกนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พร้อมกันเนี่ยก็หลอกตัวเองไปด้วยเรื่อยๆนะคะมันก็เลยชื่อว่า narcissism นะคะซึ่งมันแบบเหมือนแปลภาษาไทยก็คือโรคหลงตนเอง หรือหลงตนเองผิดใช่ไหมคะก็คือหลงไปกับภาพเปลือกนอกที่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงๆแท้ๆของเราเนี่ย นะคะ แล้วก็หลงอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ นี่คือ ความตรงกันข้ามของ narcissist นะคะแล้วก็ authenticity หรือความเป็นเนื้อแท้ของคนเราค่ะนะคะ